มานี่ ไปเตรียมข้างหลังพอดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องจำปาพาเพลินนะครับ มื้อนี้ก็มาถึงหน้าด่านแล้วนะครับ มื้อนี้อยู่หน้าด่านช่องเม็กเนาะ เฮาสองคนก็บ่มีพาสปอร์ตนะครับ ครับ ก็ต้องเฮ็ดหนังสือข้ามผ่านชั่วคราวเนาะ
แม่นครับ เป็นหนังสือเฮ็ดชั่วคราว
แม่น อยู่พุ้นได้จักมื้อนะ
3 วัน
3 วัน
3 วัน 2 คืน
พอดีเลย
แม่น สวัสดีเด้อ FC เบิดสุผู้สุคนครับ ตามอุบลคนศรีสะเกษ <laughs> เป็นโปรดักชั่นให้ไอ้จำปาพาเพลินเด้อครับทุกคนนี่ ก็เป็นช่องใหม่ก็ฝาก FC ฝากติดตาม ให้คำแนะนำอีหยังก็คอยให้คำแนะนำติเตือนได้เนาะ
แม่นๆ
คอมเมนต์มาได้ครับ
ครับ
แม่น
ได้ คอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้ปรับปรุงหม่องใด หรืออยากให้เพิ่มหม่องใดก็บอกได้เลยนะครับ
อ่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาอยู่ไอ้หน้าด่านครับ สำนักงานหนังสือผ่านแดน เฮ็ดชั่วคราวเนาะ เพราะว่าไอ้จำปาเพิ่นบ่มีพาสปอร์ตครับ แม่น เฮาก็เฮ็ดบอดี้พาสเอาก็ได้นะ เพราะว่าจั่งใดเฮาก็บ่ได้ไปโดน น้องกิ๊กนั่นเพิ่นหยุดงานบ่ได้หลายครับทุกคน ได้ 2 คืน 3 วัน เฮ็ดบอดี้พาสก็ได้ 30 บาทหนึ่งดอก แต่ว่าค่าแต้มพุ้นก็สิอยู่คนละ 100 คือเก่า
ครับ
ไปมา 100 เป็น 200 เนาะ ก็คือเก่าคือกันกับอันพาสปอร์ตนั่นล่ะ
ครับ
เอาไว้บัดตานี้สิได้เฮ็ดยูทูบแล้วสิได้ไปบ่อยๆเด้อทุกคน ก็สิไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วบัดตานี้ ก็พาสปอร์ตมันก็ง่ายอย่างหนึ่ง เฮาไปฮอดปุ๊บเฮาก็จ้ำเลย อยู่นี่เฮาก็ มันก็ส่ำเสียอันค่าเอกสารเนาะ แม่น เอกสาร 40-50 บาทก็เสียอยู่เด้ ไปฮอดหั่นน่ะบ่ได้เสียหยังซี้นะ ไว้ ไป
เป็นการเดินทางไปครั้งแรกเนาะ ไปเที่ยวครั้งแรกทางลาว จั่งใดก็ฝากพี่น้องทางลาวเบิ่งแหน่เด้อครับ
สบายดี ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อ ตอนนี้เฮาก็ถ่าเขาเปิดอยู่เนาะ เขาจะเปิดประมาณ 2 โมง 2 โมงครึ่งเขาว่า
แม่นแม่นแม่น ประมาณ 2 โมงกว่า แต่ก็บ่รู้หรอกครับ เดี๋ยวรอไปถามเพิ่นเบิ่งเอา แม่น โอเค รอชมเบิ่งเนาะ
ครับ
รอติดตามเบิ่งครับ ครับ
ไปตัดเอาเนาะ เสียวันไปแล้วนะ
มันรถทัวร์ก็คือให้ไปก่อนวะ นี่ทุกคน กรุงเทพช่องเม็ก กรุงเทพปากเซนี่
กรุงเทพปากเซ มาแต่กรุงเทพ
ตอนนี้เฮาเตรียมตัวเนาะ เตรียมตัวสิข้ามด่าน แต่ว่าเฮาก็สิไปหาซื้อของมาใส่บาตรกันครับทุกคนนี่ อู้ หลวงพ่อหลายแฮง เนี่ยมึง
เอาฤกษ์เอาชัยซะก่อน
เอาฤกษ์เอา
ใส่บาตร
แม่น เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเด้อทุกคน เป็นบรรยากาศที่ โอ้ บ่เคยเห็นได้จังซี่
เพราะว่าตื่นบ่ทัน
บ่ค่อยได้ขี่มอไซค์เนาะ
โอ้ หลวงพ่อหลายองค์แฮง เอาไปซื้อของอยู่ฝั่งนี้
นี่แหละ ฝั่งตลาด เฮาซื้อในตลาด อันนี้ก็เป็นหน้าด่านครับ หน้าด่านตลาดช่องเม็ก โอ้ ก็เว้าแหน่ติ เจ้าของช่องนี่ คิดบ่ออก บอกหยังบ่ถืก ให้ทุกคนเบิ่งนี่แหละเนาะ
บรรยากาศตอนเช้า
แม่น เก็บบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศไว้ บันทึกไว้
ไปซื้อนะ ไปอยู่มันยังมา โอเคครับ ได้
ระหว่างไอ้ที่เฮารอเฮ็ดเอกสารเนาะทุกคนเนาะ
ครับ
เฮาก็
ถ่าเฮ็ดเอกสารนะครับ ตอนเช้า เพิ่นเปิดก็ประมาณ 8 โมงเนาะ เวลาราชการนะครับ ระหว่างรอเฮาก็ถ่าใส่บาตรพร้อม นี่ไปซื้อของที่ตลาดมา ตลาดฝั่งพุ้น
ใส่บาตรครั้งแรกที่ช่องเม็ก
ช่องเม็ก อ่ะ นิมนต์เลยครับ มาใส่เลย ค่อยสลับกัน
ใส่บาตรครั้งแรกอยู่ด่านช่องเม็ก
อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ เป็นยังไง
ใส่บาตรเรียบร้อย อิ่มบุญ
อิ่มบุญ
ขอพรเรียบร้อยแล้ว ขอให้เฮงๆ ปังๆ
ทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สิมีสิ่งตื่นเต้นที่ทุกคนนี่ ที่สิได้เห็นนำกันตอนนี้
คือหยัง
แสงแรกก่อนใครในสยาม
โอ้ย
พระอาทิตย์ขึ้น
อ้าว นี่ไป
นี่ แสงแรกแห่งสวยงาม ไฟก็บ่ทันได้ดับเด้เนาะ บ่ทันเช้าเด้นี่ ไป ไหน ตัวนี้เฮาเฮ็ดอีหยังนี่
ตัวนี้เฮาถ่าเขาเปิดเฮ็ดเอกสาร
รหัสเด้
ครับ
เฮ็ดเอกสารเนาะ ใช่ ระหว่างรอเฮ็ดเอกสาร
ชั่วคราว ผ่านด่านชั่วคราวก่อน
แม่นครับทุกคน ก็นี่ละ กิจกรรมยามมื้อเช้าเนาะ เอาแบบเรียวๆ บ่ต้องมีหยังปรุงแต่งครับทุกคน เฮ็ดอันใด คิดอันใดได้ก็เอาอันนั้นเลย เฮาก็บ่มีหยังคาดการณ์ บ่มีหยังคาดเดาได้เนาะ ตอนนี้เนาะ
แม่น
จั่งซี้ล่ะครับ ความสุขอยู่ระหว่างทาง เห็นบ่ เมื่อกี้เฮาก็เป็นความสุขระหว่างทางก็ได้ เฮาได้ใส่บาตร
ได้ใส่บาตร เฮาก็บ่ได้ว่าแบบ แพลนมาเนาะ
แม่น ในนี้ไม่แพลน แพลนเฮาพุ้น วัดภูจำปาสัก อันนี้ แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อ เอาจั่งซี้แหละ ความสุขระหว่างทางที่แท้จริง มันจั่งม่วน มันจั่งสนุกเนาะ ไป
เดี๋ยว
รออีก
รอเอกสาร
อีกรอบนึง <laughs> รอเอกสารอีกก่อนครับ ด่านก็ยังบ่ทันได้เปิดหรอกครับตอนนี้
ระหว่างนี้เฮาก็สิหาแนวกินถ่าเนาะ
แม่น
แม่น
พอได้ข้ามด่านไปปุ๊บ เฮาก็สิได้ไปปากเซเลย ถ้ากินอีกเทื่อนึงก็ตอนเที่ยง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
<laughs> ช่วงนี้ก็ย่างหาแนวกินก่อน
แม่นเนาะ ครับ
โอเค
ชมวิว ชม
เดี๋ยวพาชมวิว เดี๋ยวพาชมวิว
จ้า
ครับผม
ช่องเม็ก
อยู่หน้าด่านพุ้นล่ะครับ
ครับ
โอเค
มื้อนี้สิแลกเงินนะฮะ แลกเงินกีบครับ ใช้เงินเป็นล้านเด้อมื้อนี้
เฮาสิใช้เงินล้านเนาะ เฮาสิไปใช้เงินล้านไปฝั่ง
นะครับผม
ตอนนี้เฮาก็ได้มาแลกเงินอยู่หน้าด่านเนาะ เพราะว่า
ครับ
ข้ามไปก็สิได้ใช้เงินลาวเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เรทเท่าใด
เรทละ บาทละ 500
500
พันหนึ่ง 500,000
ก็เป็น
พันละ 500,000
โอ้ ถ้าเราแลก 2,000 ได้เงินล้านแล้วนะ
เออ เราได้เงินล้าน
วันนี้
วันนี้ได้ใช้เงินล้านเด้
เฮาสิไปออกเบนซ์อยู่ฝั่งพุ้นเด้
ครับ อันนี้ล้านหนึ่งเนาะครับ
ขอบคุณครับ ป๊าด เงินล้านไหนนับให้ดูหน่อย
หนึ่ง สอง สาม
เอา 2 บาท
แปด เก้า 10 อันนี้ 1 ล้าน
นี่ นี่
สวย
นี่เสี่ย เสี่ย
เป็นเสี่ย
ถ้าแลกแบงค์พันกีบนี่
โอ้ย แฮงหลายๆ ขนาดเป็น 50,000 ยังบ่ได้ให้
มันบ่ให้เลย 50,000
เออ เอาแลก
อยากได้ 50,000
อ๋อ ต้องมีแบงค์ย่อย แบงค์ 50,000 จังซี่บ่
เอาจ้ะ
เอาละ เอา 500,000
เออ เอาจัก 500,000 นะ แบงค์ย่อย
เอานำเขาแน่ เดี๋ยวสิเว้านำเขาบ่รู้เรื่อง
500,000 ว่าซั่น 50,000 เอ้ย
500,000 แล้วเนาะ เดี๋ยวสิเว้านำเขาบ่รู้เรื่อง เขาต้องแลกแบงค์ร้อยนำทุกคน
500,000
อันนี้ 500,000
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ต้อง 10 ใบ
สาม สี่ ห้า
อันนี้เด้อครับ
เอาแบงค์ย่อย มีฮอดแบงค์พัน แบงค์พันเกิด
คือเฮาเนาะ แบงค์พัน แบงค์ร้อยจังซี่บ่
สิกินอะไร
กินอะไร
กินอะไร
วันนี้เฮียเลี้ยง
ก็ส่ำ 1,000 แหละเนาะครับทุกคน ก็ส่ำเรทไป
แล้วเขาอยู่พุ้นเขาเจ้าจานละจักบาทครับ
สบายดี
เออ รู้สึกยังไงที่ได้ถือเงินล้าน
ได้เงินล้านเนี่ย ถือเงินล้านเนาะ
ตื่นเต้น
อยู่ไทยนี่บ่ได้จับเลยนี่
เงินล้าน เงินล้าน
มาอยู่นี่ได้จับเงินล้านนะ
อันนี้แบงค์ละเท่าไหร่
เออ นี่แหละ เพิ่งได้เห็นเงินล้านเหมือนกันนี่
50,000
50,000
เขาเรียก เขาเอิ้นว่าหยัง 50,000
ยังไม่ได้ข้าม
50,000 กีบ
ครับพี่
แสนพัน
แสนพัน
เออ แสนพันกีบ
ไปลองใช้เบิ่งพี่น้อง
แม่น
สิใช้ม่วนบ่เงินแสนเงินล้านอยู่
คือสิใช้ม่วนเนาะ มีแต่ใบ <laughs> มีแต่ใบใหญ่ๆ
มันมีแบงค์ใดก่อพี่
แสนนะ แสนมาอีก อันนี้ 100,000
โอ้ อันนี้ 100,000 อันนี้ 20,000
20,000
20,000 กีบ
50,000
เออ นี่ 20,000 กีบ ก็คือมันก็สิย่อยลงมาอีก ใช่
แบงค์ 50,000
แม่น แต่ว่าออกใหม่ ตัวใหม่
อ๋อ 20,000 กีบ
เอาแบงค์ 50,000 มาใบหนึ่ง ใบเก่า
อยู่ลาวอยู่ครับ
เอา
โอ้ อยู่ไทย อยู่ไทย
อันไหน อันไหน
อยู่ไทย
แม่น เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น 50,000 เหมือนกัน แต่เป็น
เป็นเวอร์ชันเก่า เออ อันนี้ตัวใหม่
อ๋อ มีเวอร์ชันใหม่
แม่น
ใหม่ล่าสุด
เก็บไว้เป็นขวัญถุง
อันนี้ 20,000 นะ มันเหมือนกันนะอย่าลืมแยก
ใช่ ลุ้นดูนี่นะ
สีมันคือเหมือนกัน
ครับ
<laughs>
ก็ไปหาไอ้ตาดำนั่นแหละก่อน
ครับ
สับสน
คือแบงค์พันกับแบงค์ซาวเฮาสิ
แม่น
คือกัน
ใช่ ใช่ครับ ไม่ถึง 2 ชั่วโมงหรอก แป๊บเดียว
อันนั้น 20,000 กีบ
โอเค แล้วมีสัญญาณอะไรครับ โทรเข้าหรือยังล่ะ
ได้ซิมแล้ว พี่โทรหาน้องได้เลย น้องมีซิมอยู่
เริ่มสับสนกับแบงค์
<laughs>
สิใช้จังใดบัดตานี้ เอ้า
ไปลองใช้เบิ่ง
ใช่ ใช่ พี่โทรเฟซได้ปกติ
ถ้าเขาบอกว่า 50,000 กีบนี่เอาตัวใดจ่ายบัดตานี้
น้องใช้อินเทอร์เน็ตลาว
50,000 กีบ
แม่น
โอเค
เออ 20,000 กีบ
หรือสิสมเอา
ก็ได้
อันนี้ก็ได้ เขาสิทอนให้
มีคนรับให้อยู่ครับ
เอาลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
แม่ค้าอยู่
ใช่ ใช่ ใช่บ้าน
แม่น ถ้าเบิ่งว่าสิไปใช้เงินถืกบ่
ไม่ เขาไม่
สิเป็นงงๆ เนี่ย ถือเงินหลายเนาะ
เขาเคยมาส่ง
เป็นล้นๆ สั่นๆ
ใช่ครับ
เป็นล้นๆ สั่นๆ นี่
โอเค
โอเค เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
บอกพี่ด้วยนะ
ครับผม ตอนนี้นะฮะ ก็รอเอกสารนะครับผม เฮ็ดเอกสาร ถ้าเอารถมานะครับ ก็มาติดต่อช่อง 2 ได้เลยนะครับผม ติดต่อช่อง 2 ก็เดินเรื่องเฮ็ดเอกสาร
ช่อง 2 สิเป็นรถส่วนบุคคล เอารถมาเองนะครับ
แม่นครับผม ถ้าพี่ๆ คนใดเนาะที่ตามมาเนาะ เอารถมาเองนะฮะ มาช่อง 2 ได้เลยนะครับผม ก็สิต่อแถวกันไปจังซี่ล่ะครับ
แถวยาวเลย ตอนนี้ก็คือเช้าอยู่ แถวมันก็เลยยังสั้นอยู่นะครับ ครับผม แต่พี่แถวนี้ลาวบอกว่าแถวมันสิยาวนะครับ ครับ ก็เลยแนะนำให้มาก่อน มาต่อคิวไว้ก่อนนะครับ
ครับ ก็บ่ยากดอกครับ เอามาได้ครับ เอาบ่ยาก แล้วก็ของหนังสือเดินทางเนาะ เปิด 8 โมงนะครับ ใช่ 8 โมงครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ
แต่ว่าเอกสารรถนี่เปิดประมาณโมงหนึ่ง
แม่
เอกสารล้นมาเฮ็ดได้เลยนะครับ โมงหนึ่งข้ามไปได้เลย
พาสปอร์ตก็ข้ามไปได้เลยแต่ว่าไผบ่มีพาสปอร์ตก็รอ
แม่น
8 โมงนะครับ หนังสือเดินทางนะครับ
ครับ ตอนนี้ตามอุบลกับสาวกิ๊กก็กำลังไปติดต่ออยู่นะครับ ดำเนินเอกสารอยู่ ดำเนินเอกสารข้างในอยู่นะครับ น่าจะผ่านเนาะ <laughs> รถเฮานี่น่าจะผ่านไปได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เอกสารออกมา แล้วก็จะได้ข้ามไปฝั่งพุ้นเลยนะครับ
ครับ อากาศดีดีครับ ยามมื้อเช้า
อากาศดี
ยามมื้อเช้าแบบนี้อากาศดีดีครับ โอเค แต่สิบ่โดนครับ เดี๋ยวก็แล้วแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
นี่เป็นยังไงบ้าง เอกสารเรา
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เฮ็ดเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ
ได้เป็นไอ้ใบบอดี้พาสเนาะ เพราะว่าของเพิ่นไอ้พาสปอร์ตเพิ่นเบิดอายุ
แม่น
ก็เลยใส่เป็นบอดี้พาส เพราะว่าจั่งใดโปรแกรมเฮาก็คือไป 3 วัน 2 คืนอยู่แล้ว อันนี้ก็คือบอดี้พาสใช้ได้
เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าข้ามด่านแล้ว บัดทีนี้เดี๋ยวก็สิเข้าไปในผ่าน ตม. เนาะ แม่น ให้เพิ่นไป
ไปจ้ำ
ให้เพิ่นไปจ้ำโป๊ะ จ้ำ
ไปจ้ำนะ
เออ เดี๋ยวไปจ้ำ
อยู่ลาวเขาจะใช้คำว่าจ้ำ แม่น แต่บ้านเฮาใช้คำว่าสแตมป์แม่นบ่
ครับ ขออนุญาต ขอบอก ขออนุญาตแจ้งได้เลยนะครับ ว่าเพิ่นสิเปิด 8 โมงครึ่งนะครับ เปิด 8 โมงครึ่ง แล้วก็ปิด 4 โมงครึ่งนะครับ
ถ้าไผสิมาเนาะ แม่น ก็คือให้มาในเวลาของเพิ่นเนาะ
สิได้กะเวลาดีๆ
แม่น
หนังสือเดินทางชั่วคราวก็บ่โดนครับ เฮ็ดบ่ถึง 5 นาที
แม่น
ก็แล้ว
เจ้าหน้าที่เพิ่นหลายครับ เจ้าหน้าที่หลาย มีหลายช่อง
ได้ทุกช่องเนาะ โอเค
เอกสารก็ถ่ายง่ายได้แบบเสร็จสรรพหม่องเดียวเลยนะครับ
โอเค ปะ เดี๋ยวเราจะไปข้ามด่านกันแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวจะให้อันน้องจำปาเพิ่นเป็นปิดคลิปเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าก็คือสิเป็นอยู่ลาวแล้ว เดี๋ยวเราสิข้ามไปลาวแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องจำปาพาเพลินนะครับ เป็นกำลังใจให้นำเด้อนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวนำนะครับ
ครับผม
บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่หรือว่า FC ของตามอุบลนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากตัวนำนะครับ
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะ